มื้อนี้พาพี่น้องมาชมคุณนายตื่นสายนะครับ ออกดอกหลากหลายสีครับ คุณนายตื่นสาย หรือว่าแพรเซี่ยงไฮ้นะครับ นี่ครับ ดอกสีแดง สีชมพู สีขาวครับพี่น้อง สวยงามมากๆ เลยครับ นี่ปลูกไว้ให้เขาเกิดแทนหญ้า มันสวยกว่าหญ้าเนาะ เนี่ยเขาออกดอก เลี้ยงง่ายโตไว แผ่ไวครับพี่น้อง นี่นะ สวยสวย แผ่ไวมากเลย นี่ส่วนมากก็จะเป็นสีชมพูกันเนาะที่ปลูก สีแดงก็มี สีขาวก็มีนะครับ เนี่ย สวยมากๆ เลยนะครับ เราปลูกให้มันขึ้นแทนหญ้า มันก็มองดี มองสดใส เห็นแล้วอารมณ์ดีครับ สิ่งสวยๆ งามๆ เนาะพี่น้องเนาะ ธรรมชาตินะครับ